เคล็ดลับคอนเทนต์ล้านวิวอ่ะข้อที่ 1 เลยคือทำคอนเทนต์จง document อย่า create แปลว่าอะไร แปลว่าการทำคอนเทนต์เนี่ย document คือการบันทึกเรื่องราว คนชอบดูอะไร real ๆ คนชอบดูอะไรเป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดจริงมากกว่าการ create เราชอบใช้คำว่า content creation เราต้องการใช้คำว่า creative ก็คือสร้าง คนไม่ชอบดูอะไรที่เป็นการสร้าง คนไม่ชอบดูอะไรที่เป็นการประดิษฐ์ คนชอบดูอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ real ๆ และนั่นนำไปสู่ข้อที่ 2 ก็คือ จงมีความเป็น authentic authentic แปลว่าอะไร authentic แปลว่าความเป็นเนื้อแท้ คุณไม่ต้องพยายามเสแสร้งว่าคุณเป็นใคร เกิดคุณเป็นคนหน้าเข้ม คุณก็โชว์ความเข้มของคุณ คุณเป็นคนหน้ายิ้ม คุณก็โชว์ความยิ้มของคุณ นั่นคือโชว์ความเป็น authentic เพราะคนปัจจุบันเนี้ยมันชอบความเป็น authentic เคล็ดลับข้อที่3เนี่ยได้คอนเทนต์ล้านวิวเลยนะ คือความโปร่งใส transparency ทำไมความโปร่งใสถึงทำให้คอนเทนต์ขึ้น คนมันชอบดูอะไรเบื้องหลัง เมื่อก่อนเราเห็นว่าสินค้าเนี่ยโอเคจบละนี่คือสินค้านี่ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนมันชอบดูว่า กว่าจะได้ไอ้ครีมกระปุกนี้มาเนี่ยมันมีเบื้องหลังโรงงานยังไง กว่าจะได้รองเท้านันยางดูของเสือร้องไห้ไหมกว่าจะได้รองเท้านันยางมาเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง กว่าจะได้รถหนึ่งคันต้องทำไงบ้าง คนชอบดูเบื้องหลัง คนชอบเข้าไปดูเบื้องหลังว่าทำยังไง นี่ข้อที่ 3 ก็คือคุณโชว์เบื้องหลังเลย เบื้องหลังโรงงานคุณ เบื้องหลังการผลิตคุณ เบื้องหลังกว่าจะได้สินค้านี้ออกมา เบื้องหลัง R&D คนชอบดูครับ คนรู้สึกว่าเขากับคุณคือพวกเดียวกัน คุณพาเขาไปดูหลังโรงงานเขาเชื่อใจเขาไว้ใจ และข้อที่ 4สำคัญมากเลยคือคุณต้องสร้างฐานแฟนหรือสร้าง community อย่างของผมเนี่ยมีฐานกลุ่มลูกค้าที่เป็น Line แอดนี่คือลูกค้าประเภทเหนียวแน่น ลูกค้าประเภท FC พวกนี้ก็คือกลุ่มคนที่เป็น community community ก็จะ support คุณ support ผลงานคุณ รับฟังข่าวสารจากคุณ คุณต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า community หรือว่าฐานแฟนคลับนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดคุณทำครบ 4 ข้อนี้คุณจะคลิปล้านวิวโคตรง่ายเลย